โอเค มีบางคนนะครับที่บอกว่าเอ่อได้ยินข้อนี้ไม่ชัดเจนนะครับ absolute refractory period เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับ absolute refractory period ก็คือเป็นช่วงที่อ่าถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือเป็นระยะดื้อสมบูรณ์ นะครับ ระยะ ดื้อ สมบูรณ์ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่สามารถถูกกระตุ้นได้ เนาะซึ่งตามตารางเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ประมาณช่วงนี้นะครับ ก็คือเป็น depolarization แล้วก็เป็นจุด action potential นะครับ แล้วก็เป็น repolarization ขาลง แต่ก็จะมีขาลงบาง ตำแหน่งเนี่ยที่ยังคงสามารถถูกกระตุ้นได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ที่ถูกต้องที่สุดเลยนะครับ ก็คือข้อ A และข้อ B เนาะ ก็คือตอบข้อหนึ่งนะครับ ในขณะที่จังหวะขาลงข้อ C เนี่ยมันไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะมีจังหวะ ช่วงปลายนะครับ ก็คือบริเวณนี้ที่ยังสามารถถูกกระตุ้นได้อยู่นั่นเอง ส่วนระยะ D ก็คือเป็น undershoot นะครับ อ่าและระยะ E อันนี้ถูกกระตุ้นได้อยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เรียกว่าอะไรครับ ที่เรียกว่าเป็น resting stage นะครับ หรือว่าเป็นระยะพักนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องที่สุดก็คือข้อหนึ่งนะครับ ส่วนบริเวณอื่นๆนะครับ เนาะบริเวณอื่นๆ ช่วงนี้เราจะเรียกว่าจาก absolute ก็เปลี่ยนเป็น relative นะครับ refractory period นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ